ว่าหนักเลยล่ะ อย่าเลย
อะไรของเขาวะต้องแปลภาษาต่างด้าวหน่อย
อ๋อ
หิวน้ำ
ของหนู
ไม่ไม่มี หิวน้ำ
เอานี่ใหม่มันพี่ไม่บาจี้วะ
เอาอันใหม่ไหมเอาอันใหม่
ใช่สิไม่ใช่อันที่มีกิน
ไม่ใช่อันนี้ไม่มีใคร
แล้วก็เขียว
แสนช็อต
ปอย น้องปอย น้องปอยมาติ่งมาติ่ง
ใส่ติ
คืออะไร
โทษโทษโทษ
คืออะไร
อุ้ยหมดแรงแล้ว
ไม่ได้กินข้าวเอ้ย
กินแล้วนี่
ไม่ได้กินข้าว
กินกากหมูไปจนหมด
มันอยู่ที่ว่าใครเป็นตากล้อง ถ้าตากล้องน่ารักก็จะทำท่าน่ารัก
เหรอ เฮ้ย
พี่หมี พี่หมี
พี่หมีมาแล้ว
พี่หมีมาแล้วพี่หมี
แดงแดงถ่ายแดงถ่าย
แล้วแล้วพี่หมีก็มาทัน
เกือบแล้วเกือบไม่ทันเมื่อกี้เกือบจะไม่รับแล้วถ่ายรูปอยู่ฉันไม่รับโทรศัพท์
อันนี้ไม่น่าจะเรียกว่าหน้าตา
ที่แกทำผมมาก็ไม่เรียกว่าผมเหมือนกัน
แล้วดูชุดเหมือนน้อง เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะคนที่ตา
ราคาเท่าไหร่ซื้อใหม่
จริงป่ะ
เท้าเธอไม่ควรเกิดขึ้นในโลกนี้
มันเริ่มกลายเป็นการประชด
อุ้ยแกมีนมเหมือนกันเนี่ย ก้มมา
ไม่ชอบนม
พี่หงไม่เอ้ยไม่ใช่ดิ พูดเหมือนพี่นัน
พี่อุ้มไปหาพี่อุ้ม
แหมอย่างน้อยก็ไม่มีเสียง
ใจเย็นเป็นไรเนี่ย เป็นไรเนี่ยนี่
เออพี่นันเต่ามันเป็นสาวเป็นแค่ทำอย่างนี้กับน้องได้ไง
เอ้ยพี่ชอบ
เอาพี่หงไปเก็บ
อยากก้มมันเห็นนม
เอาแล้วมาดูทำไมอ่ะพี่ชอบ
โอ้ย
พี่ชอบขอบคุณมาก ไปป้อง บายหลายรอบแล้วบายบายหลายรอบแล้วเฮ้ยพี่ชอบ บายบาย
ไหวนะเออ
ปะปะปะ
เจอกันอีกทีนานๆเลย
ไอ้คันนู้นอ่ะ
บ๊ายบาย
ไม่แหละเดี๋ยวจะไปเอา
บอกได้
ไปเอาเลยเหรอ
โอ้
ห้องไหม
สามชาติ
พี่ดิพี่ดิถ่ายคู่ได้ไหม
ได้เอาดิ
ได้ได้
ผมหยกพี่ดิถ่ายคู่หน่อยนะ